สภาพหน้าแย่มากๆสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA นะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาบอกหมดไม่มีกั๊กตลอดระยะเวลา 4 เดือนที่รักษาสิวมาทำยังไงถึงหน้าใสขึ้นขนาดนี้ สิวหายหมดเกลี้ยงได้ยังไง วันนี้มีคำตอบบอกหมดไม่มีกั๊กแบบ no sponsor ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็เริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องขอบอกทุกคนก่อนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆ ว่าเมย์ใช้ระยะเวลาในการรักษาสิวแบบจริงจังเนี่ยคือ 4 เดือนนะคะ นับตั้งแต่สิ้นปี 2564 นั่นเอง จนถึงปี 2565 วันนี้เมย์ก็จะมารวบรวมสิ่งที่เมย์ทำสิ่งที่เมย์ใช้ตลอด 4 เดือนในการรักษาสิวว่าทำอย่างไรบ้าง ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เมย์อาจจะไม่ได้สามารถบอกได้แบบละเอียดว่าอันนี้ใช้กี่วัน อันนี้ใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามันจะมีช่วงที่เมย์ทดสอบสกินแคร์ด้วยนะคะ มันก็จะมีบางตัวที่เมย์ใช้ทั้งเดือนเลย บางตัวเมย์ก็จะใช้แค่ 7 วัน บางตัวเมย์ก็จะใช้แบบ 14 วันเดียวๆนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือรวบรวมมาให้แล้วว่า 4 เดือนรักษาสิวตอนนั้นที่มันทำให้ทุกคนตกใจหนักมาก เอะอะกันหนักมากว่า เฮ้ย พี่เมย์เกิดอะไรขึ้นทำไมพี่อยู่ดีๆหน้าใสได้ขนาดนั้น เมย์ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มดูทีละตัวและทีละเดือนกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเริ่มดูทุกสิ่งทุกอย่างในการรักษาสิวตลอดระยะเวลา 4 เดือนของเมย์นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 เมย์ทำอะไรบ้างใช้อะไรบ้าง จะให้ทุกคนดูหน้า before ก่อนค่ะ ว่าตอนนั้นหน้ามันแย่มากขนาดไหน บอกเลยว่ามีทั้งสิวผดสิวอุดตัน สิวอักเสบและรอยที่มันเยอะมากผิว sensitive หนักมากแพ้ มีผื่นขึ้นหน้าแดงบวมบ่อยมากๆค่ะ นั่นเป็นอาการแพ้ของเมย์นะคะ ซึ่งสภาพหน้าแย่มากๆรูขุมขนก็กว้างมากๆด้วย และถ้าย้อนไปนะตอนนั้นถามว่าเมย์แพ้อะไร ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวไหนบ้างที่ทำให้เกิดอาการแพ้ แต่สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็น trigger เลยที่ทำให้อาการแพ้มันลุกลามแล้วหนักขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คืออาการจากการแพ้แมสค่ะ ซึ่งเป็นแมสที่น่าจะไม่ได้รับการรับรองที่ถูกต้อง เป็นแมสของปลอม หรือเป็นแมสที่มันไม่ได้โอเค นั่นแหละค่ะทุกคนทำให้เมย์แพ้หนักมากจริง ๆ จนมาถึงตอนนี้ค่ะ เมย์ก็มีการเปลี่ยนแมสเนาะรักษาสิวรักษาผิวมาตลอดเวลาค่ะ จนมันดีขึ้นมากๆนะคะ เมย์ก็เลยจับไทม์ไลน์แค่ช่วง 4 เดือน ที่เป็นช่วงที่เพื่อนๆทักตลอดเวลาว่าผิวดีขึ้น จนมาจบที่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 เป็นช่วงที่มีคน request คลิปรักษาสิวมาเยอะมากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องขอชี้แจงและบอกทุกคนก่อนนะคะว่าด้วยความที่เราเป็น beauty blogger เราต้องรีวิวสินค้า มันจะมีบางไทม์ไลน์และบางสินค้าค่ะ ที่เมย์ใช้เดี่ ยวๆ โดยที่ไม่ได้ใช้ตัวอื่นร่วมด้วยเลย เป็นระยะเวลา 7 วัน 14 วัน หรือบางตัวก็คือ 1 เดือนเต็มๆเลย วันนี้เมย์ก็เลยจะมาบอกถึงแต่ละตัวที่เมย์ใช้ในแต่ละช่วงเดือนแล้วกันนะคะ ว่าใช้อะไรบ้างจนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผิวดีขึ้นจนทุกคนทักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่เดือนพฤศจิกายนปี 2564 กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นะคะ ตัวแรกที่เมย์ใช้งานนะคะ นั่นก็คือ Eucerin Anti-Acne Mark ค่ะ ตัวนี้เป็นเซรั่มลดรอยสิวที่ช่วยในเรื่องสิวด้วยนะคะ อย่างที่ทำการรีวิวแบบ full review ไปแล้ว ตัวนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดใครมีสิวผด สิวอุดตันเยอะๆมากๆ อย่างเช่นเมย์ในช่วงนั้น ตัวนี้ค่ะเขาจะทำหน้าที่ผลักสิวออกมาแบบประทุหนักมากจริงๆ ยิ่งมีเยอะมากเท่าไหร่น้องจะขุดลากถอนโคนออกมาหมดเกลี้ยง ฉะนั้นแล้วมันก็คือเป็นช่วงที่ใจจะต้อง strong มากที่สุดนั่นเอง เพราะว่ามันผลักหนักมากจริงๆค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นผลดีมากๆ นั่นก็คือเรื่องของรอยสิวจางไปแบบชัดเจนมากๆ ยิ่งเมย์ถ่าย before ไว้ มันก็เลยเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆว่ารอยสิวนั้นหายไปแล้วจางไปเยอะมากๆนะคะ หลังจากที่พ้นช่วงทดสอบตัวนี้เดี่ยวๆมาแล้ว เมย์ทำการใช้ตัว Eucerin Anti-Acne Mask ตัวนี้โดยทาเฉพาะจุดค่ะ ทาเน้นเฉพาะจุดที่เป็นรอยสิวหนักๆเท่านั้นค่ะ มันก็เลยไม่ได้ปะทุหนักเท่าเดิมแล้ว อย่างต่อมาที่ใช้งานในเดือนพฤศจิกายนนั่นก็คือ Quinya Set ค่ะ Quinya นี้ก็มีการแบบพูดถึงแล้วก็รีวิวกรุบๆไปแล้วใน YouTube นะคะสำหรับ Quinya Set อันนี้เป็นเซตดูแลผิวของคุณหมอค่ะ เป็นแบรนด์ของคุณหมอ มีทั้งตัว cleansing cleanser แล้วก็ moisture นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เมย์ใช้เซตนี้แบบเต็มๆเลยนะคะ ในตลอดเดือนพฤศจิกายนค่ะ และช่วงที่ใช้งานค่ะ บอกเลยว่าทำให้สิวที่มันปะทุหนักๆของเมย์อ่ะมันเบาลงค่ะ มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ผิวหน้ามันเริ่มมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไม่ระคายเคืองง่ายเท่ากับก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็การอักเสบต่างๆ ก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับด้วยค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่เมย์ใช้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั่นก็คือ Three Cleansing Oil ค่ะ อันนี้เป็น oil ล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางนั่นเอง เป็นตัวหนึ่งที่เมย์เริ่มใช้งานในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในการทำให้เครื่องสำอางนั้นหลุดออกได้ง่ายและเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้ร่วมด้วยกับตัว Quinya นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เมย์ใช้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ สำหรับเดือนธันวาคมนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคน เมย์ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างมากเลย รวมถึงเอาสกินแคร์ใหม่เข้ามาลองใช้ และเริ่มไปดูแลผิวที่คลินิกด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์มาให้ดู ของที่เมย์เปลี่ยนก่อนละกันนะคะ จากเดือนที่แล้วค่ะ เราใช้เซตควินยาทั้งหมดเลยใช่ไหมเดือนนี้เราเหลือเซตควินยาในการใช้งานแค่ตัว Moisture คุณหมอตัวเดียวค่ะสำหรับ Cleanser กับ Cleansing อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วสำหรับตัว Cleansing กลับมาใช้เป็นตัว New Formula สีชมพูนะคะ และตัว Cleanser หรือโฟมล้างหน้า เจลล้างหน้าเนี่ยเมย์ใช้เป็นตัว Clean and Clear ตัว Acne Clearing Cleanser เพราะว่าตอนนั้นต้องการจะทดสอบนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้สกินแคร์อื่นๆที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวแรกค่ะที่เพิ่มเข้ามาคือ Centella Ampoule นะคะ ตัวนี้ใช้เป็นตัวแรกก่อนที่จะทาสกินแคร์อื่นๆเลย ตัวต่อมานะคะที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ CeraVe ค่ะ CeraVe เมย์เพิ่ม 2 ตัวนี้เข้ามานะคะ เป็นตัว Moisturizing Lotion กับ Moisturizing Cream นะคะ อันนี้เป็นตัวที่สามารถใช้ได้ทั้งหน้าและก็ผิวกาย เมย์ก็เลยซื้อมาใช้ตอนนั้นจริงๆแล้วใช้ผิวกายเป็นหลักนะคะ แต่ว่าพอเอามาลองทาผิวหน้าด้วย รู้สึกว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือตัวนี้ของ Dr. Jart นะคะ อันนี้เป็นเหมือนแบบ sleeping mask อ่ะทุกคนเหมือนเป็นตัวทาจบสุดท้ายอ่ะก่อนนอนเลยนะคะ และในช่วงสิ้นเดือนเมย์มีการหยุดใช้สกินแคร์ทุกตัว แต่มาใช้แค่ตัวเดียวนั่นก็คือ Kara Skin ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเมย์ทดสอบตัว Kara Skin อยู่นะคะ อย่างที่ทุกคนได้ดู full review ไปแล้ว ซึ่ง Kara Skin ตัวนี้เมย์รู้สึกว่าหลังจากใช้งานแล้วอ่ะมันได้ผลลัพธ์เรื่องหน้าใสหนักมากจริง ๆ หน้าใสแบบใสขึ้นจนชัดเจนจริง ๆ ค่ะสำหรับตัว Kara Skin และหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามานอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงสกินแคร์ตรงนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือการเข้ารักษาผิวหน้ากับคุณหมอที่ iHouse Clinic ค่ะสำหรับคลินิกนี้จะอยู่ใกล้ๆ M Quartier อยู่ประมาณสุขุมวิท 30 สักอย่างเมย์ไม่ค่อยแน่ใจกลัวพูดผิด เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ละกันนะคะนั่นแหละเมย์ทำการไปปรึกษาคุณหมอ ซึ่งจริง ๆ อันนี้เมย์ไปหาคุณหมอตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคม และเดือนธันวาคมเมย์เข้าไปหาคุณหมอทั้งหมด 2 ครั้ง เว้นห่างกันแค่ 6 วันค่ะทุกคน การเข้าไปหาคุณหมอครั้งแรก เป็นการเข้าไปให้คุณหมอเขาตรวจผิวหน้าก่อน แล้วก็เริ่มทำหัตถการเลย เพราะว่าหน้ามันเยินมากๆ อย่างที่ทุกคนรู้กันเมย์เป็น beauty blogger เมย์จำเป็นจะต้องรีวิวของนู่นนี่นั่น ฉะนั้นแล้วเมย์เลยไม่สามารถปล่อยผิวหน้าที่มันแบบมีสิวปะทุหนักๆไว้ได้ค่ะ มันไม่ได้เคลียร์ใต้ชั้นผิวแบบจริงจัง มันยังมีบางจุดที่มันยังมีแบบสิวผดสิวอุดตันอยู่ ฉะนั้นแล้วเมย์ก็เลยให้คุณหมอช่วยกดให้ค่ะ หลายคนงงว่าแล้วทำไมถึงเลือกไป iHouse Clinic เหตุผลหลักๆ เลยค่ะ คือคุณหมอเป็นคนตอบไลน์เอง ไม่ว่าจะคนไข้กี่คน คุณหมอเป็นคนตอบไลน์เองย้ำนะคะ ว่าทางไลน์คุณหมอเป็นคนตอบเอง และที่สำคัญพอเข้าไปใช้บริการ คุณหมอเป็นคนทำหัตถการเองทุกอย่าง มีผู้ช่วยช่วยแบบคลีนหน้า ช่วยทาผิวอะไรให้กรุบกริบแต่ฉีดผิวกดสิว คุณหมอเป็นคนทำเอง เมย์เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องเคยเจอแหละว่าไปกดสิว แต่คุณหมอไม่ได้เป็นคนกดให้ พอเป็นผู้ช่วยเขากดสิวได้ไม่หมด กดได้ไม่ ไม่เกลี้ยงอ่ะไม่ถอนรากถอนโคนอ่ะมันเลยทำให้เราอ่ะยิ่งเป็นสิวอักเสบหนักขึ้นค่ะหลายคนเจอปัญหานี้ใช่ไหมแต่เมย์ไปคลินิกนี้ที่ iHouse คุณหมอเป็นคนกดเองมันก็เลยไม่มีสิวดันออกมาเลยไม่มีการแบบกดสิวไม่หมดเพราะกดเกลี้ยงจริงกดจนขนลุกพูดเลยว่าเกลี้ยงจริงแล้ววันนั้นรู้สึกว่าเมย์จะทำเป็นตัว eye peeling ตัว eye glow แล้วก็มาเด้ไปด้วยนะคะก็คือเป็นการฉีดผิวเข้าไปซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวเมย์จะใส่ข้อมูลที่ถูกต้องให้ว่าเมย์ทำอะไรบ้างในวันนั้นนะคะแล้วคุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีการส่งคำแนะนำในการรักษาผิวหรือนัดครั้งต่อไปมาให้เราเลยและอย่างที่บอกเมย์เว้นแค่6วันแล้วเมย์ก็ไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะก็ไปให้คุณหมอเช็คผิวแล้วก็ทำนู่นทำนี่ให้เหมือนเดิมซึ่งมาจนถึงตรงนี้เมย์ไม่ได้ทำเลเซอร์เลยนะคะไม่ได้ทำเลเซอร์เลยสักนิดเดียวไม่ได้ทำทรีทเมนต์เลยสักนิดเดียวไม่มีทรีทเมนต์มาแบบอะไรเลยมีแค่มาสก์หน้าธรรมดาแค่นั้นกับฉีดผิวตามที่คุณหมอแนะนำแล้วก็กดสิวแค่นั้นค่ะและนี่คือเดือนธันวาคมค่ะ จนมาถึงเดือนมกรานะคะบอกเลยว่ามกราทำทุกอย่างเหมือนเดือนธันวาคมเลยแต่แตกต่างกันนิดเดียวค่ะคือเดือนธันวาคมเมย์ไปหาคุณหมอ2ครั้งแต่เดือนมกราคมเมย์ไปหาคุณหมอแค่ครั้งเดียวแล้วค่ะ พอมาเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเรื่องของสกินแคร์ที่ใช้คาร่าสกินหมดแล้วค่ะเมย์ไม่ได้ใช้คาร่าสกินแล้วในเดือนกุมภาพันธ์และโฟมล้างหน้าจาก Clean and Clear ก็เปลี่ยนมาเป็น Neutrogena ตัวนี้นะคะเป็นตัว Neutrogena Acne Foaming Cleanser ค่ะตัวนี้ก็คือใช้เพื่อที่จะทดสอบเหมือนกันก็เลยทำการเปลี่ยนนะคะแต่สกินแคร์อื่นๆทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยและเดือนกุมภาพันธ์นี้เองค่ะก็เป็นช่วงที่เมย์ลงรูปไปแล้วเพื่อนๆก็คือทักเข้ามาเยอะมากๆว่าผิวดีขึ้นนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าเมย์ทำอะไรใช้อะไรยังไงบ้างซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เมย์ใช้สิ่งที่เมย์ทำตลอดระยะเวลา4เดือนที่เรารักษาสิวเต็มๆค่ะในส่วนของอาหารผิวหรืออาหารเสริมต่างๆที่เมย์กินในช่วง4เดือนนี้เมย์จะแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆสามารถไปติดตามในอีกคลิปหนึ่งได้ค่ะเมย์หวังว่าทั้งหมดนี้จะสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆที่มีปัญหาสิวหนักๆเหมือนกับเมย์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะแต่จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆใช้สกินแคร์อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทาทุกวันไม่ขาดรับรองว่ายังไงผิวก็ดีมากขึ้นแน่นอนค่ะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสริมเข้ามาในสำหรับบางคนที่ต้องการเร่งจริงๆในการช่วยทำให้ผิวของเราโดยรวมดีมากยิ่งขึ้นอันนี้ตัวเมย์เองก็บอกตรงๆว่าช่วง4เดือนนั้นก็ทำไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนทำได้มันจะดีมากๆเลย สิ่งแรกนั่นก็คือการดื่มน้ำเปล่าเยอะๆย้ำว่าต้องเป็นน้ำเปล่านะคะ ในแต่ละวันเราต้องกินเยอะมากๆ ไม่ได้นับเป็น 8 แก้ว แต่แนะนำว่าให้กินอย่างน้อย 1.5 ลิตรต่อวันนะคะ คือเป็นเบสิกเลย ยิ่งกินได้มากยิ่งกว่านี้ ยิ่งทำให้ผิวของเราดีขึ้นค่ะ โดยรวมด้วยนะ ร่างกายภายในก็จะดีมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่ 2 นั่นคือการงดของทอด ใช้คำว่างดของทอด ถ้างดของทอดได้ก็จะดีมากๆ แต่ถ้างดไม่ได้ก็ลดลงหน่อยก็จะดีค่ะ อย่างที่ 3 นั่นคือการลดของหวานค่ะ อาจจะกินของหวานน้อยลง แต่ถ้าเกิดใครไม่กินเลยก็จะดีมากๆค่ะ มันก็จะทำให้ผิวของเราอ่ะดีขึ้นสิวก็จะไม่รักเราเท่าเดิมแล้วนะคะและนี่ก็คือ 3 อย่างหลักๆ ที่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำได้ มันจะยิ่งช่วยทำให้ผิวอ่ะมันดีมากยิ่งขึ้นในระยะเวลาอันสั้นด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้วิธีไหนกันบ้าง เคยทำอะไรกันบ้าง เคยใช้ตัวไหนเหมือนเมย์บ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ